คือตั้งแต่ก่อนนั่น พ่อใหญ่หมื่นพระกสอนเรามาจากหลวงพระบาง เราก็พาลูกพาหลานมา ก็มาตั้ง ตะกี้เล่า มันตะกี้มันเป็นเล่าในตะกี้เนาะ มันเป็นเล่าได้ฟังไทยเฮาก็ได้ 10 17จังหวัดบอกว่า17จังหวัด บ้านอยู่นี่ล่ะ อยู่ปากคาด พอเราจะตั้งบ้านลูกพาลูกพาหลานตั้งบ้านแล้วเราก็เลย หาตั้งชื่อบ้านจักสิตั้งชื่อบ้านว่าจังได เราก็เลยลงไปปากห้วย ลงไปปากห้วยมันตกในโขงนะ เราก็เลยไปเห็นคาด ค่าอยู่ปากห้วย เราก็เลย ตั้งชื่อว่าบ้านปากคาด
อ๋อบัดนี้คาดมันมาแต่ไสบัดนี้
คาดที่ไปที่มามันคนละอย่าง
คนละอย่างกันบ่
แล้วบ้านนี้ เอา โอ้เอาแต่ตั้งแต่คุณกสิดีเนาะ
แม่นต้องเว้าประวัติคาดก่อน
ปิดคลิปไม่ซะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวไปอัดเอาใหม่
ไม่บ่ คือตะกี้นะ ตะกี้เป็นหยังก็สิว่าน้ำคาด เป็นว่าจะว่าปากห้วยคาดห้วยคาด ที่ไปที่มาของเพิ่นว่าเพิ่นเว้าพ่อคร่าวๆผู้เฒ่าเพิ่นเล่าให้ฟัง จำได้พ่อคร่าวๆก็คือตะกี้พ่อใหญ่หมื่นโอ้พ่อใหญ่ อีหยังพ่อใหญ่ นั่นลืมแล้ว พญา ตอนนั้นพญาอีหยังก่อนเนาะพญาอย่าเฝ้าเด้อตัวนี้ พ่อใหญ่ โอ้ อันพญาราชคฤห์ดังแดง
เออพญาราชคฤห์ดังแดง
พญาราชคฤห์ดังแดง ตะกี้มันมีเรื่องเป้าเรื่องหลวงอยู่ปลายห้วยคาดพุทธพุ่นล่ะตะกี้ มันเป็นเรื่อง หัน คล้ายๆว่ามันเป็นหนองละบาดนี้มันเป็นเรื่องเป็นหยังเลยพญาราชคฤห์ดังแดงเราก็เลย เฮ็ดนาอยู่หั่นว่าซั่นไป เฮ็ดนาอยู่นั่นมื้อนั้นเราก็เลย สิเอาควายมาคาดนา เราสิหัดควายคาดนา บาดนี้ควายตัวนั้นเราก็เลย มีโป่งบักใหญ่แขวนคออยู่หั่น
อืม
เอาควายใส่คาดเราก็บ่แก้โป่งบ่ได้ตะพง
อืม
เราบ่แก้โป่งบ่ได้เราก็เอาไว้หั่นล่ะ
ลูกค้าไว้แล้ว
เอาคาดอันใส่ข้อควายเลย พอแต่เอาคาดใส่ข้อควายได้แล้วแล้วก็แอกใส่ข้อเรียบร้อยหมดแล้วก็ ให้ควายพาไปแล้วบัดพาคาดหน้า บาดนี้ควายตื่นคาดบัดนี้ตื่นคาดตื่นโป่งบัดนี้ แล่นบัดนี้ควายพาคาดแล่น แล่นจะว่าน้ำห้วยคาดจะว่าเก้าคดเก้าเลี้ยวเก้าขอเก้างออยู่นั่น แล่นไปแล่นมาแล่นวกแล่นวนไป จะว่าแล่นลงมาฮอดพี่น่ะ คล้องคาดได้น้ำเซาะเลยยังเป็นจังว่าเป็นห้วยคาดเป็นลำห้วยคาด แต่กี้น้ำโขงนี่ก็ซ้ำลำห้วยน้อยๆล่ะแต่กี้น่ะเพิ่นว่า
อืม
ซ้ำลำห้วยน้อยๆล่ะครับ ว่าฮอด ปากคาดนี่คาดก็เลยบ่ขาดอยู่ปากห้วยคาดนี่
หมองวัดเท่านี่
ครับ
อ๋อ
ขาดอยู่นี้ แล้วบ้านนี่ควายก็แล่นลงไปตามแม่น้ำลำน้ำโขงนี่ มันเป็นลำห้วยน้อยๆมันก็แล่นไปแล้วบัดนี้ แล่นไปเหลือแต่โป่งกับอันกับควาย พอดีโป่งก็ไปขาด อยู่บ้านผาโป่งก็เลยเป็นบ้านเป็นก้อนโป่งอยู่หั่น
อืม
เขาเจ้าก็เลยมาตั้งบ้านใช่เลยว่าบ้านผาโป่ง
มันเป็นจั่งใดบ้านผาปงมันมีหินใหญ่บ่
เขาเจ้าว่ามีหินใหญ่เป็นก้อนโป่งอยู่ บาดนี้ควายก็เลยแล่นเขาได้บาดนี้ แล่นไปเรื่อยๆมันพอแล่นไปแล่นไปบาดนี้มันก็เลยไป นอนอยู่ห้วยห้วยหนึ่ง แล้วก็เลยห้วยนั้นห้วยนั้นก็เลยตั้งชื่อว่าห้วยน้ำมัง ห้วยตัวแล่นไปนอนพักผ่อนอยู่หั่นไปนอนเศร้ามันแล่นหลายมันเมื่อยไปนอนอยู่ปากห้วยก็เลยตั้งชื่อว่าปากห้วยมัง น้ำมัง ออกจากก็แล่นจากน้ำมังแล่นขึ้นไปเรื่อยแล้วบาดนี้ห้วยตัวนั้น แล่นขึ้นไปไปถึงภูเขาควายพุ่นล่ะก็เลยไปตายอยู่หั่น ตายอยู่ภูเขาควายอยู่ลาวพุ่น
อืม
แล้วก็เลยตั้งว่าเป็นชื่อตั้งชื่อว่าเป็นภูเขาควาย
อืม
แล้วบาดนี้พ่อใหญ่หมื่นปากกสอนเราก็มาแต่พุ่นพาลูกพาหลานมาแต่หลวงพ่อบางพุ่น แล้วก็มา ข้ามโขงมานี่ล่ะ เราก็เลยมาตั้งบ้านอยู่นี่ อยู่ปากคาดนี่ ตั้งแล้วก็บ่ได้ใส่ชื่อบ้านได้บัดนี้จักสิชื่อว่าจังได เราก็เลยลงไปบ้าลงไปห้วยตัวนี่ซั่นเราก็เลย ลงไปปากห้วย ก็เลยไปเห็นคาดขาดอยู่หั่น ก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านปากคาด ซื้อบ้านปากคาดแล้วบาดนี้เฮ็ดจังไดบาดนี้ลูกหลานแล้วก็ คือ ตั้งบ้านมันก็ต้องมีผู้ใหญ่บ้านบ่ล่ะ
อืม
ลูกหลานเราก็เลยมาตั้งเล่าหั่น นายมื่นปักกสอนเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะจักแต่พศไสก็บ่จักอันนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นเล่าให้ฟังคร่าวๆพอแต่พ่อใหญ่มื่นปักกสอนเป็นผู้ใหญ่บ้านมาแล้วก็หมดวาระพ่อใหญ่มื่น เกษียณพ่อใหญ่มื่นปักกสอนเกษียณแล้วก็ ต่อมา ก็มาตั้งพ่อใหญ่พันธุ์ อาคามเขต แม่ของแม่ยายหนงนี่โอ้พ่อของแม่ยายหนงนี่
อื
นายพันธุ์อาคามเขต
ม อาคำมาเขต
แต่ว่านามสกุลแม่ตู้หนงนี่ ยายหนงนี่พิษนิวาสเด้ แต่บัดนี้พ่อเพิ่นพุ่น อาคามเขต
อืม
เพราะว่าย่าพ่ออาย น้องแม่ตู้นงกับนายอายอาคามเขตเด้
อืม
จังว่าตั้งชื่อนะนายพันธุ์อาคามเขตแล้วมาเป็นผู้ใหญ่บ้านอีก หลังจากผู้ใหญ่เมือนล่ะ มานายพันธุ์อาคามเขตมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านเบิดผู้ใหญ่บ้านอันผู้ใหญ่พันธุ์นี่ก็เบิดวาระเกษียณอายุแล้วก็ ต่อมากะ มาหาพ่อใหญ่นวลนี่ล่ะ หานายนวลนี่แต่จักนามสกุลว่าอิหยังบ่จักอันนี้ มาหาพ่อใหญ่นวลพ่อใหญ่นวลก็เกษียณอายุเบิดวาระ แล้วก็มาหาพ่อใหญ่จันท่าได้บัดนี้
จันทามาเศร้า
พ่อใหญ่จันท่าไกรลาด
<laughs> จันทาไกรลาด
ตะหงอยากว่าพ่อใหญ่จันท่าไกรลาด
พ่อคุณหอมใช่ปะ
พอคุณหอม
โอ้พ่อตู้จันทานะบ่ได้เปลี่ยนด้วยกันบ่
เป็นผู้ใหญ่บ้านเลย เป็นผู้ใหญ่บ้านก็จนเกษียณอายุได้เท่านี้ก็ได้
อืม
พ่อใหญ่จันท่าไกรลาดนี่ เกษียณอายุเบิดแล้ว ก็มาหา นายเบียงพ่อใหญ่เบียงท่าวแวงแล้วบัดนี้
เออทุกอย่างที่รถอะสิ
มาหาพ่อใหญ่เบียงท่าวแวง พ่อใหญ่เบียงท่าวแวงคือเกษียณอายุเบิดวาระแล้วก็ ต่อมามาหาพ่อใหญ่ฟอนกุลศิริการเด้บัดนี้
อืม
นี่เงินเพิ่นอยู่นี้อยู่ศาลาเฮานี่
อืม
ตะกี้นะ บัดนี้พ่อใหญ่ฟอนกุลศิริการเกษียณอายุ เบิดวาระแล้วก็
กำนัน
เพิ่นก็เลยมาตั้ง
กำนันหมุน
กำนันมุนลูกเขยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เออลูกเขย
กำนันนี่แม่นกำนันบุญมาพุทธมาทำ
เออตามคนใหญ่หมุน
มันบรรลุบก มาตั้งผู้ใหญ่มุน บาดนี้กำนันบุญมาเบิดวาระบาดนี้ก็เลย กำนันบุญนี่มาสมัครกำนันก็เลยมาได้กำนันจังว่าเอิ้นกำนันมุน
อืม
นี่ กำนันมุนเบิดวาระแล้วบาดนี้ก็ ต่อมากับคุณแล้วบาดนี้พ่อใหญ่เลิศ นายบุญเลิศอุ่นจิต เป็นผู้ใหญ่บ้าน พ่อใหญ่เลิศอุ่นจิตก็เลือกกำนันได้กำนัน ต่อมากับพ่อใหญ่เลิศอุ่นจิตก็หมดวาระเกษียณอายุ แล้วมากำนันสว่างผู้ใหญ่สว่างดีแสนแล้วบาดนี้
สวัสดีจ้ะ
พ่อใหญ่สว่างดีแสนแล้วพ่อใหญ่สว่างดีแสนก็มาสมัครกำนันพ่อใหญ่สว่างกำนันตอนพ่อใหญ่สว่างดีแสนก็เลยมาได้กำนัน เลยมาเบิดวาระ เบิดวาระพ่อใหญ่กำนันสว่าง กลับมาหานายไม่พ้นสงครามแล้วบาดนี้ พ่อใหญ่อ้วนนี่
ผู้ใหญ่บ้าน
หัว
เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่อ้วนนี่ล่ะ
หัวเยอะอ้วนนี่บ่ อืม
กะลุงผมนี่ล่ะ บาดนี้ นายไม่พ้นสงครามเบิดวาระแล้วก็ มาหาผมแล้วบัดนายจันทามาเศร้าแล้ว เป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็เอาลุงเอานายไม่พ้นสงครามมาเป็นผู้ช่วยบัดนี้ เราจะเป็นเนี่ย
เออ
เราอยากเราไป
ผมหมดวาระแล้วก็ต่อมากับผู้ใจเครือไส้โซดา
มัก
นี่คือ
ปัจจุบันนี้กับพอดีจบ ต่อไปที่เป็นไฟก็ ค่อยติดตาม
บัดนี้วัดเฮานี่ มันมาจั่งใด วัดปากคาดเฮาวัดสว่างอุทิศวัดท่าปากน้ำเฮานี่มันตั้งมาจั่งใดมันเป็นจั่งใด คือว่ามันเป็นที่ผู้นั้นผู้นี้จั่งใด
แต่ก่อนผมก็ฮู้คร่าวๆเนาะอันนี้
อืม
มันอยู่ในนี่นะพระอาจารย์
อืม
อยู่แต่ วันพระอาจารย์ ละโอ้ฝากหวยมา ฝากหวยเห็นบ่หวยหั่นหวยลงไปหั่นฝากหวยมาทั้งที่เป็นวัดได้
อ่า
บ่ดีกะบ้านพญากำนันฟอน เต็กบัดนี้เป็น อยู่บ่อนนี่เป็นศาลาเก่านี่บ่อนนี่นี่
อืม
บ่อนหน้าศาลาเฮานี่ล่ะ เป็นศาลาเก่าศาลาห้าง ทหารมาเช่าอยู่นี่ แล้วห้าง
อยู่ในแถวนี้บ่
นี่อยู่อันนี้
ค่อยเคยมาส่งทหารเลย
หน้าศาลาเก่าเฮานี่
เออ
ไปหันแม่นอันบ้านพ่อใหญ่เฮือนพ่อใหญ่กำนันฟอน บ่กว้างเลยพระอาจารย์
อืม
แล้วบัดนี้เอาที่เว้าที่ไปที่มาฟังเนาะ ตามที่ผมฮู้แล้วมันมีกกขามใหญ่อยู่นี่อยู่หลังโบสถ์เฮานี่ กกขามใหญ่อยู่หั่น แล้วบาดมันมีสางเขามันมีสางเขาเจ๊กอุ้ม
เจ๊กอุ้มเจ๊ก
เจ๊กอุ้มสางเขาเจ๊กอุ้ม อยู่หั่น
บ่แม่นอืม
บาดนี้ อยู่นี่พอเป็นเฮือนเขาเจ๊กอุ้มแต่ว่าเราหลอกให้เจ๊กอู้ตัวนี้ อันถนนเนี่ย
บ่ของเก๊กอูเป็นจากต่อจากเก๊กอุ้มเนาะ
ต่อจากเจ๊กอุ้มบาดนี้สางเจ๊กอุ้มแล้วมาอยู่หันบาดนี้ แล้วก็เลยเพิ่นมาปฏิสังขรณ์ขึ้นบาดนี้ก็เลย สางเจ๊กอุ้มก็เลยลื้อหนี เพราะว่าเฮือมาจอดพี่แล้วเอาเขาขึ้นใส่สาง แล้วบาดนี้ วัดตะกี้วัดเป็นสว่างอารมณ์เลยวัดหาเฮานี่ วัดปากคาดเฮา วัดสว่างอารมณ์เลย แล้วบาดมันห้างมันบ่มีพระอยู่บ่มีผู้มาปฏิสังขรณ์ขึ้น
อืม
ก็เลยวัดธรรมสีทน อันตะกี้พ่อแม่ดอนตะกี้เนาะพ่อแม่ดอนเพิ่นมาตั้งอยู่นี่เพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่มาตั้งอยู่นี่พ่อแม่ดอน เพิ่นตั้งวัดขึ้นแล้วเพิ่นก็เลยไปวัดอยู่ไปธรรมสีทน ไปอยู่ธรรมนั่นว่าต่อไป
ก็ต้องถิ่มวัดนี่
ที่วัดนี้ ก็เลยวัดนี้ก็เลยห้าง บาดนี้ วัดนั้นเพิ่นสร้างขึ้นแล้วบาดนี้มีพระมาอยู่ได้บาดนี้วัดธรรมสีทน มียักษ์ผู้เจ๊กใส่ไผอยู่ล่ะตะกี้หั่น แต่ก่อนยักษ์ผู้เจ๊กตะกี้ผมมาผมเห็นยักษ์ผู้เจ๊กตะกี้อยู่หั่น แล้วบาดนี้ พ่อแม่เพิ่นสร้างขึ้นแล้วเพิ่นไปวัดธรรมเจียเพิ่นได้ไปอยู่ธรรมเจียเพิ่นไปเรื่อยๆแล้วบาดนี้วัดเฮานี่บาดนี้วัดธรรมสีทนบ่มีชื่อ
อืม
ก็เลยมาเอาวัดสว่างอารมณ์อยู่ท่าปากน้ำนี่ไปเป็นวัดสว่างอารมณ์ เนี่ย
อืม
เอาซื้อตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นมาหันเนาะ
และ ซื้อตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นบาดนี้วัดนี้เลยบ่มีชื่อ
ห่างพร้อม
ห้างพร้อม
อืม
แล้วบาดนี้ ปี 2507 ผมมาเอาย้ายสีนี่507 508ผมมาเฮ็ดนา509น้ำท่วมเดินอันนี้ โดดลงเดินสนามตะกร้อนี่โดดลงนี่ แต่กี้มีกูขามอย่างนี้เนาะนี่
09เนาะ 09 เลย
ปี 09 ขามกกตาล
โดดลงโอ้ยกวักมือสิบ่บุญเลยนี่
โอ
โดดลง้นี่ปี09ไปสมัครใส่เลย
ปี09
ปี 09 เนาะ
มาปี 09 นะ น้ำท่วม
ปี09น้ำท่วม แล้วบัดนี้ หลังจากหันมา ก็ทหารมาอยู่ก่อนหันอยู่ดอกบัดทหารตายแต่กี้บ้านฟอนเฟอร์นิเจอร์นี่ เป็น มันอยากเป็นขอบหนองได้ตะกี้ไปพี่แต่กุยกี้นะ
น้องนี่เนาะเอาเส้นที่ให้สะพานข้ามนี่นะ
ครับ ครับ แล้วบ้านนี้ บ้านมันอยู่พุ่นบ้านมันอยู่ฟากห้วยพระพุ่นได้บ้านส่วนหลาย แล้วก็อยู่นี่แน่อยู่พุ่นแน่ แล้วก็มาอยู่นี่แน่กับยายไปพุ่นละ ยายพุ่นแล้วก็ยายไปจังสั้นย้ายบ้านยายจับพุ่น ตัวนั้นมันเฮ็ดสะพานได้พระอาจารย์
สะพานข้ามไปวัดธรรมสิทน
เฮ็ดสะพานข้ามไปวัดธรรม
อืม
เอาเสาไม้แก่นนี่ล่ะ
ต้องพอออกมาเห็นด้วยนี่
เอาเสาไม้แก่นเอาไม้ห้าไม้แล้วก็ปูแป้นสองแผ่น ไปเที่ยวไป เป็นสะพานไม้ตะกี้นะ แล้วบัดนี้ ต่อมาก็เลย ผมก็ปี 2512 ผมก็ออกทหารมา ผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยว่ามาเฮ็ดในวัดเฮานี่เลยซั่น ก็เลยอยาก ปฏิสังขรณ์วัดเก่าขึ้นมาบัดนี้
อืม
ผมก็ได้ร่วม ปรึกษาหารือนำเพิ่นอยู่อันนี้ คือแต่กี้มันมีพ่อใหญ่จากผู้เบียง มีพ่อตู้เผาพ่อตู้จันดีพ่อตู้ทวี แล้วก็มีพ่อตู้ล่ำพ่อตู้บุญมา พ่อตู้พ่อสายพ่อตู้ตาโถ แล้วแต่กี้ พ่อใหญ่จันคู่เบียง เจ๊กอูแต่กี้นะ
เจโอก็มาเป็นหลัก
แต่กี้เจ๊กอูเป็นหลักเด้ ก็เลยว่าซั่นเฮ็ดจังไดน้อเฮาว่าซั่น การบ้านแต่กี้บ้านพ่อใหญ่ฟอนคุณสิการกำนันฟอนนี่ เพิ่นจะไปอยู่ตลาดพุ่นบ่อนเขาบักนุบักอีสักบักอีหอมอยู่พุ่นน่ะ แล้วบาดเพิ่นจะไปอยู่พุ่นเพิ่นอยากขาย อยากบาขายก็เลยผมกับพวกลุงพ่อสายพ่อตู่ล่ำพ่อตู่จันท่าพ่อตู่บุญมาพ่อตู่เผาพ่อตู่ทวีนี่แหละมาคุยกันพ่อใหญ่เบียง ว่าเฮ็ดจังไดว่าซั่นเงินสิซื้อเฮาก็บ่มีบาดนี้ ว่าไปเริ่มไปหาเฒ่าแก่อูมึงไปหยังว่าซั่น ว่านะ ไปหาเฒ่าแก่อูมึงไปหยังว่าซั่นเทื่อเราอยากซื้อทานว่าซั่น
มันเป็นสว่างอุทิศเด้
ก็เลย ไปหาเฒ่าแก่อูไปหาแล้วก็ว่ารับปากแล้วก็ว่าก็ตั้งสิไปคุยกับจิมกายเบิ่ง สิซื้อถวายวัดว่าซั่นละว่า
อืม
แต่ว่าจักเราคุยบ่คุยบัดนี้ พอได้โดนมาประมาณเดือนนึงนี่ล่ะเราก็เลย ว่าเอาวัดนี่เป็นอันนั้นบ้านหลังนี้ ข่อยซื้อเลยเด้อว่าซั่นสิซื้อถวายวัดว่าซั่นละว่าก็พากันมาถวายก็เลยพากันมาถวาย เข้าวัด ที่บ่อนของพระยากำนันฟอนนี่ แล้วก็ของตายายหอมนี่นะ แล้วบาดนี้ถวายวัดแล้วบาดนี้เลยก็มาพากันปฏิสังขรณ์เฮ็ดจังไดเฮาอยากได้พระมากเลยไปมุ่นอาจารย์หานอาจารย์หานอยู่บ้านเก่าผมมาอยู่วัดพ่อแม่หัน อาจารย์เคยได้ยินชื่อบ่อาจารย์หาน มาอยู่วัดพ่อแม่หัน ก็เลยไปหาพ่อแม่ไปขอพระวัดพ่อแม่พ่อแม่ก็เลยแต่งอาจารย์หานมาอยู่นี่แต่กี้มีโกโก้ใหญ่อยู่หั่น
มาอยู่กุฏิพระครูเก่าเฮาน่ะเนาะ แม่นบ่
บ่นี่ล่ะบ่นี่ล่ะบ่นั่น
กุฏิก็อยู่พี่ยานอยู่พี่
บ่ ขุดแม่ใหญ่แถมนี่น่ะ
อืม
ขุดแม่ใหญ่แถมนี่ล่ะ ขุดแม่ใหญ่แถมนี่โกโก้ยับมานี่โกโก้ใหญ่หั่น
อืม
ขุดจารย์หานอยู่นี่ล่ะเป็นบางขุดแม่ใหญ่แถมยับมาจักหน้อยหนึง แล้วบาดนี้ก็มาเฮ็ดกุฏิให้เพิ่นเพิ่นก็มาอยู่นี่แล้วก็เลยปฏิสังขรณ์ขึ้นมา บาดบ่มีวัดบ่มีชื่อในวัดบ่มีชื่อบาดนี้
อืม
วัดบ่มีชื่อเฮ็ดจังได๋เฮาสิได้ชื่อวัดบาดนี้ ก็เลยมาปรึกษากันผมก็ได้ร่วมปรึกษาผมเป็นผู้น้อยเป็นเขยเพิ่นว่าซั่นไปแต่ผมได้ร่วมนำเพิ่นหมดเรื่องนำวัดนี่
อืม
นำวัดนำว่านี่ผมเฮ็ดมาแต่พุ่นล่ะ แล้วบาดนี้ ผมก็เลยว่าสิเอาจังซี่ไปหยังประตูว่าซั่น ผมว่า คันสิมาตั้งชื่อวัดผมว่าอยากให้ ส่วนนั้นผมออกทหารมาแต่ปี2512อันนี้ ก็ส่วนเอาไปอันส่วนเฒ่าแก่อูไปเชิญว่าเฒ่าแก่อูมาเข้ามาร่วมนำไปหยัง ผู้เพิ่นซื้อวัดซื้อดินซื้อหยังถวายวัด ว่าซั่นสิตั้งชื่อก็ได้ก็เลยเชิญขึ้นมากันประมาณ10กว่าคนนี่ล่ะมาคุยกันซุมผู้เฒ่า
อืม
แล้วก็เลยว่าเอาจังซี่เป็นหยังว่าจังว่า อันนั้นพ่ออูว่าซั่นเขาเจ้าว่า อัน วัดท่าเฮานี่แต่กี้เป็นวัดสว่างอารมณ์ แล้วบัดนี้วัดธรรมสิทนเอาไปแล้ววัดเฮาบ่มีชื่อเสียจังได๋อยากได้ชื่อว่าซั่น จังว่ามาหาเจ้าอยากให้เจ้าตั้งชื่อให้ แล้วก็พากันคิดปรึกษาหารือกันแล้วตั้งชื่อวัดว่าซั่น เฒ่าแก่อูเราก็เลยว่าโอ้ซั่นเอาจังซี่ซะไปหยังว่าซั่นคันแม่นก็เอาคันบ่แม่นก็อย่าเด้อว่าซั่น ข้อยก็เป็นผู้ซื้อดินอันพ่อใหญ่กำนันฟอนนี่ ถวายวัดอยู่ว่าซั่นเอาชื่อวัดสว่างอุทิศไปหยังว่าซั่น เฒ่าแก่อูชื่อเพิ่น ก็เป็นสว่างอุทิศไปหยัง
บ่ซื้อสว่างบ่
เอาสว่างอุทิศ
แล้วซื้ออูซื้ออูซื้อเล่นแล้วนะ
ชื่ออูชื่ออู
จิมอู
โอ้โหสว่างอุทิศ
สว่างอุทิศสว่างอุทิศ
เออ
เฒ่าแก่อูจิมอู ก็เลยเอาไผก็ว่าเออเอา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 ผู้นั้นเอาผู้นี้ก็เอาก็เลยตั้งชื่อว่าวัดสว่างอุทิศเลยซะนะ
อืม
เรื่องของเรื่อง
อีหลีมันเป็นอุทิศเนาะ
ครับความจริงเป็นอุทิศ
ไม่ใช่อุทิศ
ซื้อมันเป็นอูแต่
เป็นอูแต่
เออ
มหาวัดเป็นอู
เขาตั้งอุทิศ
อุทิศ
อุทิศอ๋อ
ครับ แล้วก็เลยอยู่มาอยู่มาจารย์หันก็อยู่มาอยู่มาก็เลยมาสร้างกุฏิเหลืองนั่นขึ้นมานี่
อืม